ท่านประธานที่เคารพค่ะ นอกจากนี้ค่ะปัญหาสุกรแพงหลายคนสงสัยว่ามีการกักตุนไว้ขายหรือไม่ แล้วรัฐบาลค่ะเข้าไปดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือยัง วันก่อนค่ะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรชี้เป้าเป็นวิทยาทานให้กับรัฐบาลในคลับเฮาส์ค่ะว่าหมูแพงเพราะมีการกักตุน วันนี้สดๆร้อนๆค่ะที่จังหวัดสงขลามีรายงานข่าวว่าพบบริษัทแห่งหนึ่งกักตุนเนื้อสุกรไว้จำนวนกว่า สองแสน กิโลกรัม นี่เฉพาะแห่งเดียวนะคะดิฉันคิดว่าถ้าค้นดูดีๆอาจไม่ต้องรอนำเข้าเนื้อหมูจากต่างประเทศมาเพื่อพยุงราคาในประเทศก็เป็นได้ ท่านประธานที่เคารพคะสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ดิฉันนึกถึง สถานการณ์ในอดีตที่มีการสร้างวาทกรรมกล่าวหาท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าบริหารประเทศจนเกิดผีอีแพงบ้างของแพงทั้งแผ่นดินบ้าง วันนี้ค่ะวาทกรรมนั้นกลับกลายเป็นเหมือนดาบที่คืนสนองตัวพวกท่านเอง แต่ต่างกันที่ว่าสินค้าที่ขึ้นราคาในวันนี้ค่ะทยอยขึ้นพร้อมๆกันหลายรายการสวนทางกับราคาตลาดโลกเกิด ซึ่งเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดปิดปกปิดความจริงกับประชาชนต่างจากสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ค่ะที่ราคาสินค้าบางรายการอาจปรับตัวขึ้นบ้างตามกลไกตลาดโลกแต่ประชาชนมีรายได้ค่ะมีเงินในมือที่จะจับจ่ายใช้สอย ในตอนนั้นไม่มีเหตุการณ์ของแพงค่าแรงต่ำเหมือนรัฐบาลนี้ค่ะไม่มีเรื่องการกู้เงินเพื่อชดเชยงบประมาณขาดดุลอย่างถล่มทลายไม่มีเรื่องการออกกฎหมายเงินกู้เพื่อเอามาแจกไม่เคยต้องปรับเพดานหนี้สาธารณะที่สำคัญค่ะไม่เคยเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าค่ะมีแต่เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเศรษฐกิจในยุคของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเติบโตได้ดีแม้ หลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่คนมีงานทำค่ะมีรายได้ที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อหมูซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคได้ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับรัฐบาลนี้ ที่สำคัญที่สุดค่ะการแก้ไขปัญหา ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ที่ไม่เคยเข้าใจเศรษฐกิจเลยก็ยังมีการมาพูดมั่วๆแบบไม่เข้าใจว่าสินค้าแพงเพราะเงินเฟ้อนี่ยิ่งตอกย้ำนะคะว่าวิกฤตของแพงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจทั่วไปค่ะแต่เกิดจากการบริหารจัดการที่ ไร้ปัญญาไร้ความรู้ความสามารถไร้วิสัยทัศน์ไร้ความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งภาวะแบบนี้ค่ะดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่แค่ภาวะแพงทั้งแผ่นดินนะคะแต่มันคือภาวะพังทั้งแผ่นดินค่ะขอบคุณค่ะ